ขอถามก่อนว่าชอบใครมากสุดใน6 คน
เดี๋ยวค่อยถามตอนหลัง
ผู้หญิงเชิญ ผู้ชายนั่งดู
5 6 7 8เพลงสุดท้าย มาค่ะ
โอ้ย
เตรียมตัว
เตรียมตัว
เตรียมตัวก่อนยืนแถวดูแถวก่อนเร็วมา สุดฤทธิ์นะ
เชือกรองเท้าหนูเชือกรองเท้าน้ำเดี๋ยวให้น้ำมัดเชือก
เต้นแรงมากเชือกเขาหลุด
ลงหลัง1 9ลง9ลงหลัง
ถอยลงไป1 9
ลงมาอีกไหมลงมาอีกไหม
เตรียมตัวเอาแล้วนะ
แต่เลย1
2 3
จะชน
5 6 7 8 1 2 3 4
เหยียบตีนเลย
โอเคอ่ะเชิญทุกคนนั่งนี้
เชิญทุกคนนั่งนี้ ครูค่ะครูกิ้งครูไก่ โอเค ผู้หญิง ชอบบอยแบนด์คนไหนมากที่สุดคะน้ำ
ชอบพี่ภูมิค่ะ พี่ภูมิค่ะ ปูน
ปูน
พี่ภูมิ พี่ภูมิ พี่เมย์ค่ะ
โอเค มาฟังผู้ชายบ้างชอบเกิร์ลกรุ๊ปคนไหนมากที่สุด
นี่ครับ
นี่
โอ้
เอมครับ
เอม
เอ็มครับเอ็ม
หมวยลี่ครับ
เวครับ ปอนครับเขาไม่
เอ้ย เพราะว่า โอเคตบมือหน่อยค่ะ สนุกไหมวันนี้ สนุกมาก
เร็วไปหน่อย
ครูสาไปคิดมาว่าอะไรดีนะ
โอ้โหสมองแค่ช้าผมตามไม่ทัน
โอเคดีแล้วก็ จะบอกว่าน่ารักมากเลยตอนที่ทุกคนซ้อมในระยะเวลาที่กำหนด1 ชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็พยายามครูก็รีบถูกไหมคะ พี่จะบอกว่าผู้ชายน่ารักมากตรงที่ว่าเขาเหมือนที่ครูไก่บอก basic น้อยมากแต่เขาก็พยายามโดยเฉพาะท่านี้ ท่านี้พร้อมที่สุด ท่าอื่นไม่รู้ นะแล้วก็น่ารักค่ะน่ารักแล้วคนที่พี่เห็นนะคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะปูนหรือว่าใครก็นึกออกแล้วอย่างคิวอะก็จะเป็นแบบว่าหลุดบ่อยเขาจะหล่อของเขาเขาจะหลุดของเขาบ่อยอันนี้รู้อยู่แล้วแต่คนที่เซอร์ไพรส์มากเลยคือ เมอินมากอ่ะเมอินมากอ่ะ ไม่แม็กก็ลองมานะแม็กอ่ะ แม็กก็ลองมาคือตั้งใจมากคือแบบ ส่วนผู้หญิงนี่ก็คือ ไม่ผิดคาดรู้อยู่แล้วว่าต้องดีเนาะแต่1 ชั่วโมงทุกคนได้แบบนี้แสดงว่าวันเสาร์นี้จะเลิศมากเนาะ หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละให้ทุกคนโชคดีคืออยากให้ทุกคนเรียนรู้การที่จะต้องเต้นเป็นกลุ่ม ก่อนเท่านั้นเองแต่วันเสาร์เนี้ยคนมันจะไม่หวือหวาอย่างนี้หมายถึงว่าอะไรรู้ไหมหมายถึงยากมากที่ โชว์จะทำออกมาแล้วดูหวือหวาหมายถึงหนูต้องดูดีด้วยตัวหนูเอง เพราะว่าการที่มีคนเยอะในบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปอะบางทีมันหลอกตาด้วย pattern ท่าที่พร้อมกันหรือไล่กันเป็นระดับ คนที่1ที่2ที่3แต่พอมันเป็นแค่3คนเนี่ย ต้องเจ๋งจริงอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราก็รู้และรู้จากการเรียนรู้จะเป็นกลุ่มแล้วก็รู้จากครูแล้วว่า มันจะยากกว่าเดิมนะ3คนต้องเป๊ะจริงๆ pattern ต้องแม่นเต้นต้องแม่น อะไรเงี้ยคือแบบ blocking ต้องดีทุกอย่างเลย feeling นะก็ ไม่รู้ว่าหลังจากที่จะโชว์วันเสาร์แล้วจะถูกคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างแต่ให้ทุกคนทำดีที่สุดเพราะจริงๆแล้วเกิร์ลกรุ๊ปอันนี้หรือบอยแบนด์อันเนี้ยก็ไม่ง่ายเพราะมีแค่3คน เข้าใจไหมแล้วถ้าเราถูกโชว์สองเพลงสองเพลงวะคะ ยากมากเลยที่คนจะไม่เบื่อ <laughs> คือหนูต้องดีจริงๆใช่ปะเพราะมันแค่3คนแต่ว่าทางครู ที่ออกแบบก็ทำการบ้านแล้วก็วางไว้ว่า character ของใครเป็นยังไงก็จะทำให้ดีที่สุดที่จะช่วยพวกหนูนะคะก็ขอให้ทุกคนเต็มที่วันนี้ก็เป็นแบบว่า อะไรนะแค่น้ำเรียกน้ำย่อย น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกและ happy นะหลังจากเนี้ยเราเสร็จแล้วก็จะเป็นเพลงธีม เดี๋ยวต้องซ้อมเพลงธีมเพลงธีมมันก็ถูกเปลี่ยนไปเพื่อให้เข้ากับ concept ใน week ต่อไปธีม week ต่อไปก็คือจะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนเป็นกรุ๊ปแล้วซึ่งจะเป็นครูเปากับครูเตยจะช่วย นะคะก็เหมือนที่บอกอย่างในขณะที่ <coughs> ทุกคนซ้อมในเพลงของตัวเองที่จะต้องโชว์วันเสาร์ถ้าเกิดมีอะไรที่ติดขัดหรือมีไอเดียสามารถแชร์กับครูได้ จำไว้เลยว่าเป็นเหมือนพี่เลี้ยงครูและพี่เลี้ยงแชร์ได้บางครั้งก็ไม่ได้หมายถึงว่าครูจะถูกทั้งหมด บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ เส้นผมบางภูเขา เนาะก็แชร์กันได้จริงๆครูมีประสบการณ์มากกว่าเราแต่บางครั้งบางทีไอเดียของเราอาจจะช่วยให้โชว์เราดีขึ้น นะคะก็ขอให้ทุกคนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเท่านั้นเองถ้าครูก็เห็นว่ามันไม่ดีมันแย่เขาก็ไม่เอาเองอะ่ะ ก็พูดออกมาก่อนนะโอเค ก็เดี๋ยวจะเป็นครูเปาเข้ามาตอนนี้ทุกคนก็รีแลกซ์จิบน้ำจิบอะไรมีครูไก่กับ ครูออยครูเตยพูดอะไรไหมอ่ะครูไก่นิดนึงก็ได้จากที่สอน
อ๋อ
บอยแบนด์เมื่อกี้เป็นยังไงมั่งมีอะไรที่ดีอะไรที่ขาด
เวลาเราได้โจทย์เพลงปุ๊บ ให้รีบทำความเข้าใจความเป็นตัวเรากับเพลงนั้นก่อน อย่างที่ทุกครั้งอย่างคราวก่อนไม่ว่าจะเป็นปูนไม่ว่าจะเป็นคิวคราวก่อนที่สอนตัวอย่างแรกที่จะถามก่อนว่าเพลงหมายถึงอะไร เห็นคนนี้เป็นยังไงแล้วตัวเราเป็นคนยังไงแล้วเพลงต้องการอะไร ตีโจทย์อันนี้ให้ออกก่อนพอออกปุ๊บเราจะเห็นใจความชัดเจนแล้วก็เวลา present อย่างที่เป็นบอยแบนด์เสน่ห์ของบอยแบนด์คืออะไรครับผู้ชายรู้ไหม
<laughs> แอบเสียว
ฟังนะครับสำหรับผู้หญิงจะพูดอย่างนี้ก่อนนะเวลาผู้หญิงอยู่หนึ่งคน ผู้หญิงจะสวยไม่มากครับแต่เวลาผู้หญิงอยู่รวมกัน10คนผู้หญิงจะสวยขึ้นประมาณ 35-40% นั่นเป็นเรื่องจริงผู้ชายเหมือนกันครับผู้ชายคนนึงหน้าตาดีประมาณนึงกับผู้ชายหน้าตาประมาณนึงอยู่รวมกันหลายๆคนจะดูดี่ขึ้น
ใช
นั่นคือเสน่ห์เราแค่เอาเสน่ห์ตรงนั้นออกมาดึงออกมาให้เขาเห็นแล้วจับเขาดึงกลับมาให้ได้
วันนี้เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงจากน้องๆที่สอนเนี่ย
โปรยเสน่ห์ ก็มีหล
ขาดอะไรดีอะไร
ายคนเข้าใจความเป็นบอยแบนด์พยายามนำเสนอดี
แสดงว่าใฝ่ฝัน <laughs> ใฝ่ฝัน
มีความตั้งใจก็ดีจำนะครับเสน่ห์จริงๆไม่ได้อยู่ความที่ตั้งไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจแต่อยู่ที่ความเข้าใจแล้วออกมามากกว่าสำหรับผู้ชายนะ
โอเค โอเคอะ
โอเคมีแค่นี้
ผู้หญิงจากที่สอนน้องเป็นยังไงบ้างครูเตยเอ้ยครูออยครูเตย
ใครก่อน
อ่ะใครก็ได้
ก็สำหรับน้องผู้หญิงอะค่ะก็คือว่า ยังขาดเรื่องสมาธิก็คือเวลาที่เรามีเวลาที่จำกัดเราจะต้องทำอะไรที่เร็วๆไปด้วยกันเนี่ยอยากให้มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกอะไรหัดจำ detail เพราะบางทีครูสอน detail ตั้งแต่ครั้งแรกแต่ก็จะหันไปคุยเฮ้ยทำยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าลืมแต่ว่าถ้าพวกหนูใช้สมาธิสักนิดนึงอย่างเงี้ยให้เวลากับมันตั้งใจฟังปุ๊บเราจะต่อท่าแค่ครั้งเดียวแล้วจะจำได้เลยเพราะว่าเวลาที่คุณครูต่อท่าจะไปอย่างช้าๆและบอกใน detail แล้วว่า ก้าวขานี้ทำแบบนี้แบบนี้ถ้าหนูมีสมาธิกับมันแล้วจำตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะเวลาที่หนูไปซ้อมกันตอนที่คุณครูไม่อยู่ท่ามันก็จะยังไม่ไกลออกไปมันก็จะเป็นแบบเดิมแต่ทีนี้พอเราสมาธิไม่มีแล้วเราหลุดออกไปปุ๊บ